ทำไมสสอยากกินตำแหน่ง ก็ตำแหน่งมันตบทรัพย์ได้นี่กูยกมือให้มึงเนี่ยโครงการนี้ให้ ยกมือให้กูหน่อยกูให้มึง10 ล้านเอาป่ะ ยกมือเห็นด้วยได้10 ล้านเอาป่ะ นายกมีเกษียณไหม นี่คุณถามนี่คุณแกล้งถามหรือเปล่า นายกมันมีตำแหน่ง4 ปีมันจะมีเกษียณได้ไง ผมว่าคุณถามคำถามเพี้ยนๆนะนายกไม่ใช่ข้าราชการประจำเป็นข้าราชการการเมืองทั้งที่รู้ว่าเป็นโจรแต่ยังไปร่วมมือกับโจรเพราะไม่รู้ว่าถ้าเกิดผมเจอแบบนี้ ผมไม่ได้เข้าข้างนะแต่ผมเล่าให้พวกเราฟังแล้วคุณก็ไปคิดเอาเอง ถ้าถามผมก็ตอบไม่ถูกกันผมจะทำแบบไหนเหมือนกันนะ เขาไปเป็นกรรมาธิการพิจารณางบประมาณแผ่นดินเขามีหน้าที่พิจารณางบประมาณแค่ว่าดูแล้วเห็นควรไม่เห็นควรให้คำแนะนำให้คำท้วงติงเห็นชอบไม่เห็นชอบคนเรานะถ้าเกิดรักดีฝ่ายดีจะอยู่รัฐบาลและอยู่ตรงไหนก็ทำประโยชน์ให้กับแผ่นดินได้คนที่อยู่ฝ่ายค้านนะถึงเวลามันก็ยกมือให้รัฐบาลได้ ถ้ามันจะเอาตังค์ นะครับประชดความโกรธด้วยการรับใช้ทรราชคุณเข้าใจหรือเปล่าคุณไม่เข้าใจอ่ะเขาเข้าไปเป็นกรรมาธิการ เขามีหน้าที่เข้าไปพิจารณางบประมาณมันไม่ได้มีเขาคนเดียวนะครับเขามีคณะนี้พิจารณางบประมาณส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนนี้ผมเชื่อคุณเรียงไกรนะก็น่าจะใช้ความรู้ความสามารถในการตรวจสอบนะเพราะยังไงท้ายสุดงบประมาณแผ่นดินเนี่ยมันก็ต้องผ่านอยู่แล้วมันมีไหมล่ะที่ครั้งไหนที่งบประมาณแผ่นดินไม่ผ่านบอกผมหน่อยสิแต่ผ่านแบบไหนนะครับผ่านแบบมีประสิทธิภาพหรือผ่านแบบไม่มีประสิทธิภาพมีงบบางตัวนะไม่ควรจะผ่านแต่ก็เสือกผ่านเห็นไหมครับงบบางตัวไม่ควรผ่านนะแต่ก็มีคนผ่านให้เห็นไหมครับแต่งบบางตัวควรจะผ่านก็ไม่ผ่านนี่เหมือนกันฉะนั้นถ้าการมาธิการเนี่ยมีความเป็นธรรมและเห็นประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองเนี่ย ก็ดูเป็นเรื่องๆสิครับเรื่องนี้เขาอาจจะไม่ผ่านให้ก็ได้เหมือนพี่หมอเรวัตเนี่ยแกเป็นโควต้าพรรคเสรีรวมไทยแกเป็นคณะหนึ่งเนี่ยพิจารณาเรื่องซื้ออะไรว่าแกไม่ผ่านให้งบประมาณในการซื้ออาวุธ แกก็ไม่ผ่านให้แกบอกไม่ได้ แกก็ขอให้พิจารณาใหม่ในขณะที่แกบอกว่าก้าวไกลจะให้โหวต แกบอกถ้าโหวตก็แพ้เขาอยู่แล้วเพราะเขาเยอะกว่าดังนั้นแกเลยขอร้องแบบผู้ใหญ่ว่าให้พิจารณาใหม่ดีกว่าไหม และแกจะผ่านให้แต่ขอตัดนะถ้าขอตัดถ้าตัดแกก็จะผ่านให้แต่ถ้าโหวต นั่นหมายความว่าไม่ได้ตัดนะครับถ้าโหวตแกบอกว่ายังไงก็แพ้แต่ลองเจรจาดูก่อนแกก็บอกแกขอเจรจากันว่า มันน่าเกลียดแกขอให้ตัดแล้วก็จะผ่านแต่ก็มีสสเลือดร้อนบางคนก็บอกโหวตไปเลยโหวตไปเลยคนแบบนี้นะอาจจะรับเงินมาแล้วก็ได้นะจะบอกให้การเป็นฝ่ายค้านนะครับรู้ว่าโหวตแพ้คุณจะโหวตทำเหี้ยอะไรถ้ารู้ว่าโหวตแพ้จะโหวตทำไมก็เจรจาดีครับเฮ้ยโหวตก็แพ้คุณแต่ว่าถ้าคุณปรับลดผมยกมือให้ก็หมายถึงว่าผ่านทั้งคณะเลยนะอาจจะสมมติมี9เสียงให้หมด กับชนะ5เสียง5-4ชนะเหมือนกันแต่ว่าไม่สวยงามนะถ้าอยากชนะแบบสวยงามก็คือปรับสิครับปรับลดตามที่เราเสนอดีครับเห็นไหมครับดังนั้นคนทำงานเป็นน่ะเขาจะเลือกทำงานบนผลประโยชน์ของประชาชนแต่ถ้าทำงานด้วยอารมณ์โหวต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 แล้วก็จะเอาไปด่านอกสภาไงวะเนี่ยพวกเราค้านแล้วนะแต่ว่าแพ้เขา ก็มึงก็รู้อยู่ว่าแพ้เขาจะเอาอยู่แล้วเนี่ยเขาเสนอมาเนี่ยฉะนั้น มันควรต้องใช้วิธีการเจรจาครับใช้ด้วยเหตุผลเถียงก็ด้วยเหตุผลว่าเฮ้ยมันน่าเกลียดปรับลดลงหน่อยดีไหมแล้วเราผ่านให้อย่างเงี้ยก็เป็นการต่อรองอย่างน้อยคือยังไงมันก็ต้องผ่านอยู่แล้วอะแต่ผ่านแบบเจรจาต่อรองปรับลดลงมามันดีกว่าไหมครับกับคนที่แบบกูโหวตโหวตโหวตอย่างเดียวโหวตก็รู้อยู่แล้วโหวตก็แพ้แล้วก็เอามาด่าข้างนอก แล้วมีประโยชน์อะไรก็เขาชนะไปแล้วเนี่ยมึงด่าเขาแก้ไขอะไรไม่ได้นะคนทำงานเป็นกับคนทำงานไม่เป็นไม่เหมือนกันนะครับผมนึกว่าคนที่เป็นคณะกรรมาธิการเนี่ยคนอยู่ฝ่ายค้านก็แดกได้ ก็คือมีหน้าที่โหวตโหวต ยังไงก็แล้วแต่ในการมาธิการทุกคณะเนี่ยนะ รัฐบาลก็เยอะกว่าอยู่แล้วฝ่ายค้านมีหน้าที่แค่เข้าไปตรวจสอบเข้าไปถ่วงดุล ฉะนั้นถ้าเห็นอะไรไม่เหมาะสมก็ควรจะต้องเจรจา ควรที่จะหาทางตัดทอนลงแต่ไม่ใช่ว่าโหวตโหวตโหวตอย่างเดียวก็รู้อยู่โหวตยังไงก็แพ้ใช่ไหมเพราะรัฐบาลมันเยอะกว่านี่คนทำงานเป็นคนทำงานไม่เป็นไม่เหมือนกันนะใช้อารมณ์ไม่ได้นะ มันมีไหมมีงบประมาณแผ่นไหนบ้างที่มันไม่ผ่าน ก็เห็นผ่านหมดนี่แต่บางคณะเนี่ยเขาสามารถปรับลดงบประมาณลงได้เพราะมีการเจรจาต่อรองพูดคุย แต่ถ้าทำแบบอารมณ์เฮ้ยผมไม่เห็นด้วยผมไม่ให้คุณแน่นอน ยังไงผม ไม่ให้ เอาไม่ให้เอาโหวตเอาโหวตปุ๊บก็แพ้แพ้ก็เรียบร้อยแต่บอกเรารู้ว่าเราโหวตไปก็แพ้นั่นแหละแต่ว่ามันน่าเกลียดนะลองคิดใหม่สิทบทวนหน่อยว่างบนี้มันไม่เหมาะสมมันตอบประชาชนไม่ได้ เราเนี่ยก็อยากจะโหวตยกให้ผ่านให้อย่างสวยงามแต่ถ้าปรับลดเราก็ยังตอบประชาชนได้นะว่า เนื่องจากมีเสนอขนาดนี้มีการปรับลดไปขนาดนี้ เราทุกคนเห็นชอบด้วยกันก็เลยโหวตผ่านให้มันก็ดูสวยงามกว่าไม่ใช่หรอครับแค่นั้นแหละไม่เห็นมีอะไรเลยครับผมบอกบางทีนะครับการทำงานทางการเมืองเนี่ยมันจะใช้แต่อารมณ์อย่างเดียวก็ไม่ได้บางครั้งก็ต้องมีเหตุผลต้องทำงานบนประโยชน์ของชาติจะเอาแต่อารมณ์รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเกมการเมืองฉะนั้นต้องใช้ไหวพริบใช้เหลี่ยมถ้าเอาแต่มุทะลุดุดันบางครั้งก็เสียการใหญ่นะครับถ้ารู้ว่าโหวตแล้วแพ้คือคุณไม่ได้อะไรเลยนะกับเจรจา นะครับหาทางออกร่วมกันผมว่า ยังรักษาผลประโยชน์ของชาติได้มากกว่านะการที่ใช้ โหวตโหวตแล้วก็เอามาด่าข้างนอกมันจะมีประโยชน์อะไรคุณไม่ได้ปรับลดงบประมาณเขาได้เลยนะคุณแค่เถียงด้วยอารมณ์แล้วท้ายสุดก็เสนอให้โหวตเสนอให้โหวต ผมว่าไอ้พวกเฮี้ยเนี่ยเผลอๆรับเงินมา ง่ายชิบหายเลยเสนอให้โหวตอย่างเดียวไง รัฐบาลก็ชอบดิก็กูเยอะกว่าอยู่แล้วนี่ เอาทางฝ่ายค้านเสนอให้โหวตเรียบร้อยเข้าทางตีนอาจจะเฮ้ยวันนี้นะ มึงเสนอโหวตอย่างเดียวนะมึงไม่ต้องมีการถก ไม่ต้องมีการแปรยตินะ พอเรื่องเข้ามึงเสนอโหวตอย่างเดียวเลยผมเป็นฝ่ายค้านได้มึงให้กูเท่าไหร่เอามึงเอาไปเรื่องละล้านอ่ะได้วันนี้กูโหวตไปเลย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  ปรากฏว่ารับเงินมาท้องกลางเลยใช่ไหมครับฉะนั้นต้องตามเกมไม่ทันนะคุณ บอกเราเป็นกรรมาธิการมันแดกได้ทั้งนั้นนะ จะฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะผมเล่าให้ฟังเฉยๆมันมีเรื่องราวแบบนี้ จะได้เข้าใจไงผมบอกแล้วคนเราน่ะอยู่ตรงไหนมันก็ทำประโยชน์ในประเทศชาตินะคนอยู่ตรงไหนถ้ามันจะกินฝ่ายค้านก็กินได้ กินนิ่มด้วยฝ่ายค้านเนี่ยเพราะมันมีเกมมันมีกติกาอยู่ไง นั้นอย่าคิดว่าฝ่ายค้านกินไม่ได้นะครับพี่น้องเข้าใจผิดแล้วนะครับฝ่ายค้านเป็นคนที่แดกอย่างดีเอาไปเป็นกรรมาธิการคณะที่แบบที่มันมีผลประโยชน์เยอะๆนี่นะการโหวตเพื่อแพ้เนี่ยมีใครไม่ชอบอ่ะรู้ว่าโหวตแล้วแพ้ยังโหวตอ่ะแสดงว่าต้องยอมรับก้ำกลืนผมไม่ได้หมายความงั้นวันนี้เราต้องเลือกตัวแทนที่มีคุณภาพเข้าไปในสภาเยอะๆไง วันนี้เราก็เห็นอยู่ว่าเสียงของฝ่ายค้านก็ไม่ใช่มีอุดมการณ์ทุกคนนะครับบางคนก็เล่นการเมืองเพื่อเป็นผู้ชนะหลายคนเล่นการเมืองเพื่ออะไรครับเคยลุกมาพูดในสภาที่ไหนล่ะใช่ไหมเข้าไปในสภาอย่างนั้นน่ะแล้วก็คอยกินตามน้ำไม่เคยคิดจะตรวจสอบเหี้ยอะไรเลยเห็นไหมครับนั้นอย่าคิดว่าสสฝ่ายค้านกินไม่ได้นะครับผมเข้ามาในการเมืองผมถึงรู้ไงก่อนผมก็ไม่รู้หรอกก็เข้ามาทำงานเนี่ยถึงได้รู้เรื่องพวกนี้ไงอ๋อ สรุปทุกตำแหน่งมีผลประโยชน์ดังนั้นวิธีดีสุดคือคุณต้องเลือกตัวแทนที่เหมาะสมที่มีอุดมการณ์เข้ามาในสภาคนที่อยู่ฝ่ายค้านหลายๆคนก็จ้องจะย้ายพรรคคุณดูแล้วกันนะเลือกตั้งสมัยหน้าย้ายพรรคทั้งนั้นนะจะดูกี่คนย้ายออกจากก้าวไกลดูแล้วกันนะเดิมพันผมไหมล่ะผมว่าสสก้าวไกลหลายคนเลือกตั้งสมัยหน้าไม่ได้อยู่กับก้าวไกลฉะนั้นไม่ใช่ว่าก้าวไกลทุกคนจะมีอุดมการณ์ทุกคนนะครับบางคนเป็นสสส้มหล่นใส่อ่ะฉะนั้นช่วงเวลานี้โอกาสทองแบบนี้ก็กอบโกยก็มีสสหลายคนก็รู้อยู่แล้วกูได้สมัยนี้มาฟุกๆเนี่ย สมัยหน้ากูไม่ได้แน่ๆสมัยนี้กูขอแดกกล้วยให้อิ่มก่อนท้องกลางก่อนไง นะ ถ้าเราเข้าใจการเมืองเราก็จะตามทันพวกมันแต่ถ้าเราไม่เข้าใจการเมืองเราจะหลงกลพวกนี้ไงผมรู้จักฝ่ายค้านบางคนเนี่ยแม่งอิ่มยิ่งกว่า ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยอย่าลืมนะฝ่ายรัฐบาลมันยกมือตามมติพรรคนะแต่ฝ่ายค้านกูขายตัวได้นะเว้ย ใช่ไหม ดังนั้นฝ่ายค้านอิสระนี่แม่ง โฉบเฉี่ยวใช่ไหมเผลอๆฝ่ายค้านนี่แม่งกินอิ่มยิ่งกว่าสสในคอกอีกแต่สสในคอกโอเคมีเงินเดือนให้ทุกเดือน แต่สสบางคนไม่มีเงินเดือนให้แต่กูขอที่คำใหญ่ๆ เข้าใจยังครับพี่น้องผมถึงบอกวันนี้เลิกทันทีที่คิดว่าจะโยนความหวังทั้งหมดไว้กับนักการเมืองคุณต้องเลือกนักการเมืองที่มีคุณภาพครับ อย่างน้อยเขาก็ยังรู้อะไรผิดอะไรชอบใช่ไหมครับแต่บางคนเข้าไปในสภากูมีช่องกูแดกหมดลูกตามน้ำเนี่ยลูกวอลเล่ตามน้ำเนี่ยโหหลายคนชอบลูกวอลเล่ตามน้ำนี่แม่งโอ้โหมันกินนิ่มมากเลยนะตรวจสอบยากด้วยนะจะบอกให้บางทีเอาเงินให้ท้ายรถกันก่อนเข้าประชุมด้วยนะ รถกูลืมล็อกรถนะมึงไปล็อกรถให้กูหน่อยเอาตังค์ใส่กระโปรงท้ายแล้วก็รู้กันเรียบร้อยถ่ายรูปส่งเข้าไลน์โอเคเงินเรียบร้อย ผ่านครับ โหวตครับโหวตเลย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 ผ่านครับห้องตาย บางคนก็ ร้องเรียนใช่ไหมนักร้องก็ร้อง พอเขาเอาตังค์ให้ก็ถอน <laughs> บางคนมันมีอาชีพเหี้ยอะไรวันๆก็ไปร้องเรียนใช่ไหมพอเขาตังค์ให้ก็ถอนร้องไปร้อยเรื่องดำเนินคดีกี่เรื่องอาชีพนักร้องเรียนนี่ทำอะไรได้ดีจะบอกให้ ร้องอะไรร้องตบทรัพย์เคยเห็นหรือเปล่า คนบางคนไม่ได้มีอาชีพอะไรชัดเจนก็ร้องอย่างเดียวร้องให้มึงมาเคลียร์นะไม่ได้ร้องเพื่อจะทำอะไรนะร้องถ้ามึงไม่ร้องกูโวยวายอย่างนี้ไง เข้าใจยังครับพี่น้อง ร้องให้มึงมาเคลียร์ไอ้เหี้ยผมก็เจอมากับตัวเนี่ยร้องให้มาเคลียร์เนี่ยดังนั้นผมคนเดียวทำอะไรไม่ได้ เราต้องพยายามเลือกพรรคการเมืองเนื้อการเมืองที่มีอุดมการณ์เข้ามาในสภาเยอะๆอย่างน้อยเขาก็มีอุดมการณ์นะแต่คนไม่มีอุดมการณ์อยู่พรรคไหนแม่งมีโอกาสแดกหมดนะครับ ผมไม่อยากเปลี่ยนแปลงประเทศนี้มันทำไม่ได้คนเดียวจะทำได้ยังไง แบบนี้ประเทศเราไม่มีทางหลุดจากวังวนถึงบอกไงว่าวันนี้ถ้าประชาชนยังเป็นแบบนี้มันก็เป็นแบบนี้แหละเพราะประชาชนไม่เคยสนใจการเมืองคิดอย่างเดียวว่ากูจะเลือกตั้งเลือกตั้งสู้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 ประชาชนคิดขนาดนี้ลุยเลยลุยเลยเดี๋ยวผมเลือกพี่เนี่ยเป็นคำพูดที่ผมเจ็บปวดมากรู้ป่ะ พี่มาร์คลุยเลยเดี๋ยวผมเลือกพี่กูคนเดียวจะทำเหี้ยอะไรได้พี่มาร์คลงเลือกตั้งเลยพี่มาร์คตั้งพรรคเลยเดี๋ยวผมช่วย 20 บาททำอะไรได้นะครับวันนี้ทุกคนต้องเข้ามากันอย่างจริงจังนะไม่ใช่เชียร์อย่างเดียวพี่มาร์คลุยเลยพี่มาร์คลุยเลยอยากลงถนนมันมีประโยชน์หรอครับผมนึกวันนี้ผมเลือกอยู่กับเด็กว่าอะไรว่าอย่างน้อยเด็กๆมันยังบริสุทธิ์มันยังไม่มีเล่ห์เหลี่ยมเหมือนกับนักการเมืองบางคนอยู่ในสภามาแล้วเป็น10 สมัยอ่ะมีผลงานเหี้ยอะไรบ้างอ่ะอาจจะรับจ้างหาแดกโดยการยกมือก็ได้อาจจะหาแดกโดยการตบทรัพย์ก็ได้ใช่ไหมครับ นักการเมืองหลายๆคนทำไมมันถึงทุ่มเงินกันประมาณมากมายมหาศาลเพื่อจะเข้าไปในสภานะครับเงินเดือนแสนกว่าบาทแต่มันทุ่มกัน50-60 ล้านน่ะ ก็มันเข้าไปแดกกันแบบนี้ครับงบประมาณปีนึง 3.3 ล้านล้านบาทนะพี่น้องใช่ไหมคุณลองคิดดูดิคนเรามันจะทุ่มเงินไปทำไมเพื่อจะได้เข้าไปกินเงินเดือนแสนกว่าบาทอ่ะ มันก็ไปหาแดกแบบนี้นั่นแหละเวลาเลือกตั้งคุณเนี่ยโอ้โหป้ายขึ้นเต็มบ้านเต็มเมืองถามมันเอาเงินที่ไหนมาทำป้ายกัน ผมนึงรู้ว่าอ๋อแม่งการเมืองไทยมันยากมากถ้าจะหวังพึ่งนักการเมืองวันนี้ต้องหวังพึ่งประชาชน ไม่สงสัยมั้งไงทำไมผมเชียร์เด็กไง เพราะผมหมดศรัทธากับผู้ใหญ่แล้วไงจะรอพวกผู้ใหญ่พวกนี้มาแก้ปัญหาประเทศชาติเป็นไปไม่ได้ ก็มาเล่นการเมืองกันแบบนี้ไงผมนึงเชียร์ก้าวไกลเชียร์คนรุ่นใหม่ๆเพราะพวกนี้มันยังเขี้ยวยังไม่ลากดินแล้วสสคนไหนเป็นหลายสมัยแล้วก็เปลี่ยนบ้างเถอะเพราะแม่งเป็นนานเนี่ยมันรู้ทางมันรู้ช่องแดกไง เอานักการเมืองใหม่ๆเข้าไปบ้างมันจะได้ ทำงานตามอุดมการณ์วันนี้เด็กๆสนใจการเมืองเป็นเรื่องที่ดีนะครับเด็กๆตัวเล็กตัวน้อยวันนี้ติดตามการเมือง สมัยก่อนแม่บางคนโตเป็นควายยังไม่เคยสนใจการเมืองยังพูดผมไม่สนใจการเมืองผมเบื่อการเมืองผมเกลียดการเมืองผมไม่สนใจการเมืองไอ้คนพวกนี้นะเหี้ยใช้ถนนก็ใช้ ใช้น้ำประปาก็ใช้ไฟฟ้าก็ใช้ทุกอย่างมาจากการเมืองแต่บอกไม่สนใจการเมือง พรรคคุณก็เหมือนกันลูกเล่นทำเป็นท้าชกนายกไม่ใช่พรรคผม ผมลาออกมาแล้วนะคุณจะด่าเต้ก็ไปด่าเต้อย่ามาด่าผม เนาะ อย่าพานอย่าพานอย่าพาน ผมเอาความรู้มาเล่าให้ฟังไม่พอใจก็ออกไปนะผมไม่ต้องการทะเลาะคุณหรอกเสียเวลาผม ผมก็เพิ่งมาเล่นการเมืองสมัยแรกก็ได้รู้ความเน่าเหม็นก็เอามาเล่าให้ฟังถ้าคุณไม่พอใจอยากฟังก็กดออกไปนะ กูสาเอาความรู้มาเล่าให้ฟังยังกวนตีนกูอีกไอ้ชิบหาย มนุษย์ไอ้เหี้ย กูยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปในสภาเลยให้กูได้ทำงานก่อนแล้วกูทำไม่ได้ด่ากูกูไม่ว่าอะไรนี่กูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยก็ด่ากูแล้วชิบหายให้กูทำงานก่อนดิถ้ากูทำไม่ได้ด่ากูไม่ว่านี่กูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรแม่งด่ากูละไอ้ห่าก็รู้อยู่กูสอบตกมึงจะเอาอะไรกับกูนักหนาล่ะ นู่นไอ้พวกที่ควรด่าอยู่ในสภานั่นน่ะได้ทำหน้าที่แล้วไม่ทำน่ะด่าเข้าไปดิ มาด่าคนสอบตกมึงจะได้ประโยชน์เหี้ยอะไรเรากวนส้นตีนก็เล่าให้ฟังเท่าที่รู้โอเคครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับขอให้ประเทศไทยจงเจริญเผด็จการจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญสวัสดีครับ